ทำไมต้อง OKX หนึ่ง OKX เป็น Exchange ที่มี volume ในการเทรดมากเป็นอันดับ สอง ของโลก ซึ่งในอนาคตทาง OKX มีเป้าหมายในการจะขึ้นเป็นเบอร์หนึ่ง ด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้ OKX นั้นมีความน่าจับตามองเป็นอย่างมาก สอง OKX มีฟังก์ชันภาษาไทย ซึ่งเหมาะกับคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่างผมมากๆ ใครที่ไม่ถนัดเมนูภาษาอังกฤษ OKX Exchange น่าจะตอบโจทย์นี้สำหรับทุกคนนะครับ สาม ค่าธรรมเนียมในการเทรดนั้นถูกมาก ข้อดีนี้จัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญเลยก็ว่าได้ ที่ทำให้คนส่วนใหญ่นะครับ เริ่มหันมาเทรดบน Exchange OKX กัน ยิ่งไปกว่านั้นเพื่อนๆยังจะได้รับส่วนลดการเทรดมากขึ้นไปอีก หากสมัครผ่านลิงก์ partner ของ OKX ซึ่งทุกคนสามารถคลิกลิงก์สมัครนี้ได้ฟรีที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ พร้อมรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพด้วยนะครับ หรือถ้าใครสมัครผ่านแอปเนี่ย ก็สามารถใส่โค้ดนี้เพื่อรับส่วนลดค่าธรรมเนียมในการเทรดได้เช่นกัน สี่ OKX มีเหรียญให้เทรดเยอะมาก ห้า OKX นั้นมีฟังก์ชันในการเทรดฟิวเจอร์ที่ละเอียดเป็นมืออาชีพ มี indicator ให้เลือกใช้มากกว่า ยี่สิบ แบบ ใครที่เป็นนักเทรดสายฟิวเจอร์ไม่ควรพลาด และนี่ก็เป็นบทสรุปคร่าวๆนะครับว่าทำไมจะต้องเป็น Exchange ของ OKX ลงทะเบียนฟรีพร้อมรับส่วนลดค่าธรรมเนียมการเทรด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตลอดชีพได้แล้ววันนี้ ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ